ออดี้ Story ร่วมกับตาดี้มีเรื่องเล่า ภูมิใจนำเสนอ
เรื่องเล่าจากทางบ้าน
เงาของใคร
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณโบ คุณโบเล่าว่า เมื่อสมัยยังเรียนมหาลัย เราก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ดูดี แต่เราก็ยังไม่เคยมีแฟนเลย อาจจะเป็นเพราะเราช่างเลือกก็ได้ในตอนนั้น วันหนึ่งเราไปห้องสมุดกับเพื่อนอีกสองคน เพื่อนเราคนหนึ่งก็ไปอ่านเจอเรื่องของความเชื่อแปลกๆที่ว่า ถ้าจุดเทียนและปอกเปลือกแอปเปิลหน้ากระจกตอนเที่ยงคืน จะเห็นเนื้อคู่ในกระจก โดยที่จะต้องปอกเปลือกแอปเปิลไม่ให้ขาดเลยในครั้งเดียว ฟังแล้วทุกคนก็หัวเราะ และก็บอกให้เราลองกลับไปทำดู เพื่อจะได้รู้ว่า แฟนจะหน้าตาเป็นยังไง ในใจเราก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่คืนนั้นเราก็ลองทำเล่นๆดู โดยที่จุดเทียนหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง และเตรียมมีดมาปอกเปลือกแอปเปิล พอนาฬิกาเป็นเวลาเที่ยงคืน เราก็เริ่มปอกเปลือก ซึ่งเราเป็นคนปอกเปลือกแอปเปิลได้อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราที่จะปอกเปลือกออกทั้งหมดไม่ให้ขาด เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จ เราก็เงยหน้ามองที่กระจก แต่สิ่งที่เห็นก็คือหน้าตัวเอง ไม่ได้มีอะไร ซึ่งเราก็คิดในใจว่า ก็มันเป็นแค่ความเชื่อ มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วเราก็เข้านอน วันต่อมาเราตื่นขึ้นมาเพื่ออาบน้ำเตรียมตัวไปมหาลัย ตอนอาบน้ำเราก็สังเกตเห็นที่ต้นแขนมีรอยเขียวช้ำ แต่ไม่เจ็บปวดอะไร ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจ และในแต่ละวันทุกเช้า เราก็จะเห็นรอยเขียวช้ำขึ้นเพิ่ม ตามต้นขา ไหล่ คอ หน้าอก จนกระทั่งเพื่อนทักว่า ทำไมช่วงนี้เราดูหน้าโม เหมือนคนไม่ได้นอนเลย เราเลยเล่าเรื่องรอยช้ำให้เพื่อนฟัง แต่ไม่ให้บอกใคร จนเพื่อนเราก็เป็นห่วง และบอกว่าจะมานอนเป็นเพื่อนด้วย คืนนั้น หมวย เพื่อนเราก็มานอนด้วยที่บ้าน และหมวยยังแซวอยู่เลยว่า มีเทียนหน้ากระจกด้วย อย่าบอกนะว่าปลอกแอปเปิล เราก็ไม่ได้ตอบอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น เราตื่นขึ้นมา เราเห็นหมวยนั่งมองเรา สีหน้าไม่ค่อยดีเลย คำแรกที่หมวยพูดคือ แกต้องไปวัดเดี๋ยวนี้เลย เราก็ได้แต่งง หมวยพาเราไปวัดใกล้มหาลัย พร้อมกับขวัญเพื่อนอีกคน ที่หมวยโทรเรียกมา เมื่อพวกเราไปพบกับพระรูปหนึ่ง ท่านถามเราคำแรกเลยว่า ไปทำอะไรมา ทำไมมีวิญญาณผู้ชายเกาะหลังมาด้วย เราตกใจมาก และตอนนั้นเพื่อนเราก็เล่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนให้พระท่านฟังว่า เห็นเงาผู้ชายร่างใหญ่ กำลังทำท่าร่วมรักกับเราอยู่ เราตกใจแทบช็อก ทุกวันนี้เราต้องเข้าวัดทุกอาทิตย์ เพื่อมาทำบุญให้ดวงวิญญาณ และทำพิธีสะเดาะเคราะห์ หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเจอเรื่องน่ากลัวแบบนั้นอีกเลย
พ่อของเจด เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณบอยที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว โดยคุณบอยเล่าว่า ผมกับเจดเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น จนตอนนี้เราอยู่ม ห้าแล้ว และด้วยความใจดีของครอบครัวเจดที่ให้ผมย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย จะได้ไม่ต้องไปเช่าหออยู่เอง เนื่องจากผมมาจากต่างจังหวัด ครอบครัวของเจดจะมีแม่ และพี่สาวของเจดอีกสองคน ส่วนพ่อของเจดนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเกือบห้าปีมาแล้ว ผมและเจดก็เป็นเหมือนพี่น้องกันเลยครับ เพราะเรานอนห้องเดียวกัน อยู่บ้านเดียวกัน และไปเรียนที่เดียวกัน คืนหนึ่งในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อลุกไปเข้าห้องน้ำ พอทำธุระเสร็จ ผมก็กลับมาที่เตียง แม้จะมืดหน่อย แต่ผมเห็นเงาของพลชายคนหนึ่ง หน้าตาเศร้าๆ นั่งอยู่ที่ปลายเตียง ตรงเท้าของเจด และมองมาที่เจดที่กำลังหลับอยู่ ตอนนั้นผมกลัวมาก พยายามไม่มอง และรีบเข้าไปในผ้าห่มคลุมโปงทันที วันต่อมาผมเล่าให้เจดฟัง แต่เจดก็ไม่เชื่อผม และก็รีบตัดบท เพราะเจดเป็นคนก็ขี้กลัวด้วย เย็นวันนั้น แม่เจดใช้ให้เจดออกไปซื้อกับข้าวจากตลาดแถวบ้าน โดยที่เจดก็ชวนผมไปด้วย แต่ผมไม่ได้ไป ระหว่างที่เจดกำลังเอารถมอเตอร์ไซค์ไปที่ประตูหน้าบ้าน ตอนนั้นผมมองผ่านหน้าต่างห้องครัว ผมเห็นเงาลางๆของคนชายคนหนึ่ง อยู่ที่ประตูหน้าบ้านที่เจดออกไป จากนั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน และตะโกนว่า น้องเจดถูกรถชน ทุกคนในบ้านตกใจมาก แม่เจดเรียกขับรถพาพวกเราไปที่เกิดเหตุ ก็ต้องพบกับร่างไร้วิญญาณของเจด นอนจมกองเลือดอยู่บนถนนหน้าหมู่บ้าน คนแถวนั้นบอกว่าเจดถูกรถกระบะฝ่าไฟแดงมาชนแล้วหนีไป แม่ของเจดและพี่สาวแทบจะล้มทั้งยืน กอดศพของเจด เป็นภาพที่ผมไม่มีวันลืมเลย คืนนั้นเมื่อผมกลับมาที่บ้านเจดแล้ว ผมก็เหลือบไปเห็นรูปของพ่อเจดบนหิ้ง และผมก็ต้องขนลุกทันที เพราะนั่นคือใบหน้าเดียวกับเงาที่ผมเห็นทั้งสองครั้งก่อนเจดตาย วิญญาณพ่อเจดคงจะพยายามจะมาเตือนอะไรกับเจดลูกชายของเขานั่นเอง กระโปรงชุดนั้น
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกจากคุณอิง คุณอิงเป็นพนักงานราชการบรรจุใหม่ที่เชียงใหม่ และก็ได้ถูกส่งไปอบรมที่เชียงรายสองวัน จริงๆก็อบรมวันเดียว ส่วนอีกวันก็คือไปเที่ยวนั่นเอง และอิงก็ได้ไปแถบแม่สายที่มีของราคาถูกขายเยอะแยะมากมาย อิงก็ไปสะดุดกับชุดกระโปรงยาวลายดอกสีดำตัวหนึ่ง อิงเห็นว่าสวยและราคาก็ไม่แพง อิงจึงตัดสินใจซื้อมาในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท คืนหลังจากกลับมาถึงบ้านที่เชียงใหม่ อิงเข้าห้องนอน ก็เก็บเสื้อผ้าที่ซื้อ เครื่องประดับ และเข้าของอื่นๆเข้าตู้เสื้อผ้า ทำธุระส่วนตัว และก็เข้านอนตามปกติ คืนนั้น อิงรู้สึกใจสั่นๆวูบๆบอกไม่ถูก แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คล้ายกับตกจากที่สูง เป็นแบบนั้นทั้งคืนเลย มันทำให้อิงนอนไม่ค่อยหลับ ในคืนต่อมา พออิงเข้ามานอนในห้อง ครั้งนี้มันอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีคนจ้องเราอยู่ และในกลางดึกคืนนั้นเอง อิงก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกเหมือนมีเสียงหายใจแรงๆอยู่ข้างๆหู เสียงมันเหมือนเสียงสะอื้น อิงตัดสินใจเปิดไฟหัวเตียง และออกไปเรียกน้องสาวที่อยู่อีกห้องมานอนด้วย เมื่อเองน้องสาวอิงย้ายมานอนที่ห้อง อิงก็เปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อจะหยิบหมอนอีกใบให้ แต่อิงก็ต้องร้องกรีดลั่น เพราะสิ่งที่อิงเห็นคือ ใบหน้าผู้หญิงที่ไม่มีในตา แทรกระหว่างเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ วันต่อมา อิงได้นำเสื้อกระโปรงสีดำตัวที่ซื้อมาจากเชียงรายไปที่วัด และเล่าให้พระท่านฟังว่าเกิดอะไรขึ้น พระท่านก็นำเสื้อกระโปรงชุดนี้ใส่ถังน้ำล้าง ปรากฏว่าน้ำนั้นกลายเป็นสีดำผสมแดงเหมือนเลือด พระท่านว่าอาจจะเป็นชุดที่ถอดจากศพที่ตายโหงแล้วเอามาขายก็ได้ ดูสิ ยังไม่ทันล้างเลือดออกดีเลย
ผีถ้วยแก้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องของขิม นักเรียนหญิงชั้นม หก ที่ต้องเดินทางไปเข้าค่ายของชมรมที่จังหวัดเพชรบุรี เรื่องที่ขิมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นอะไรที่ติดตาขิมมาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว เราเดินทางกันไปกับสมาชิกชมรม ทั้งรุ่นเราและรุ่นน้องประมาณ สี่สิบ กว่าคน ไปกันด้วยรถทัวร์คันเดียว โดยที่ระหว่างทางเรากับเพื่อนก็จับกลุ่มคุยเรื่องผีกันในรถกับต่ายเพื่อนสนิท และรุ่นน้องอีกสามคน เราไปก็ทั้งกลัวทั้งขำกัน และตอนนั้นไม่รู้เราคิดยังไง ด้วยความที่สมัยนั้นยังเด็ก เลยอยากรู้อยากลอง เราชวนเพื่อนกลุ่มที่เล่าเรื่องผีว่า คืนนี้เรามาลองเล่นผีถ้วยแก้วกันไหม คืนนั้นเราก็ได้มาพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เป็นตึกเก่าหน่อย แต่ค่อนข้างสูงใหญ่ หลังจากกิจกรรมของชมรมจบ รุ่นน้องสามคนก็มารวมตัวกันที่ห้องของเรากับต่าย เพื่อจะเล่นผีถ้วยแก้วกัน ตอนนั้นก็ทำกันง่ายๆ โดยเอาแก้วน้ำของโรงแรม แล้วก็กระดาษเขียนจดหมายมาต่อๆกัน เขียนเป็นตารางขึ้นมา แล้วก็จุดธูปหนึ่งดอกที่แอบเอามาจากล็อบบี้โรงแรม ที่เขาคงไว้ใช้สำหรับศาลพระภูมิ เราก็จำมาจากที่เคยอ่าน คือให้นั่งล้อมเป็นวงกลม จับมือกัน แล้วพูดว่า ขอเชิญวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่บริเวณนี้ จงเข้ามาในแก้วด้วยเถิด เราต่ายและรุ่นน้องอีกสามคน ก็เอานิ้วแตะแก้วกัน ตอนนั้นทุกคนก็ดูกลัวกันมาก เราก็เริ่มถามว่าวิญญาณที่มาเป็นชายหรือหญิง แต่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเลยอยากแกล้งเพื่อน เราค่อยๆดันแก้วไปที่ตัวยอผู้หญิง ทุกคนร้องตกใจมาก ถามว่าใครดันหรือเปล่า ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นต่ายก็ถามต่อว่า เป็นอะไรตาย ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เราเลยดันแก้วอีกครั้งไปทีละคำว่า กระโดดตึก ถึงตอนนั้นต่ายกับรุ่นน้องก็เอามือออกจากแก้วด้วยความกลัว สุดท้ายพวกเราก็พับกระดานเลิกเล่นไป โดยที่เราก็ไม่บอกว่าเราเป็นคนแกล้ง จากนั้นรุ่นน้องทั้งสามคนก็แยกกันกลับห้องตัวเอง ส่วนต่ายก็ขอตัวนอนก่อน เราก็ปิดไฟห้องให้ แล้วเราเข้าไปอาบน้ำ พอเราอาบน้ำเสร็จก็จะมานั่งทาครีมที่โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องก็ค่อนข้างมืด พอเราเปิดไฟที่โต๊ะเครื่องแป้ง สิ่งที่เราเห็นในกระจก กลับไม่ใช่ตัวเรา แต่กลับเป็นผู้หญิงที่คอหักพับมาที่ไหล่ และใบหน้ามีแต่เลือด เราร้องกรีดจนต่ายตื่นขึ้นมาถามว่าเป็นอะไร
รุ่งเช้ามาเราก็มาเล่าให้ทางโรงแรมฟัง แล้วก็ได้ทราบว่าเคยมีแขกผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดตึกลงมาตาย แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีมาแล้ว ฟังอย่างนั้นเราก็คิดในใจว่าที่เราเห็นเขาอาจจะเป็นเพราะเราไปเรียกเขามาเอง จากนั้นมาเราก็ไม่เคยคิดจะเล่นผีถ้วยแก้วอีกเลย
ไม่มีเงาหัว
คุณนุชเจ้าของเรื่องเป็นคนหาดใหญ่ และได้ย้ายเข้ามาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ นุชได้เช่าหออยู่ในมหาวิทยาลัยกับเพื่อนใหม่ชื่อออน ซึ่งเรียนอยู่คณะเดียวกัน นุชเล่าว่า ในวันงาน Freshie Night ซึ่งจัดขึ้นทุกปีเพื่อต้อนรับน้องใหม่ปีหนึ่งเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ในวันนั้นจะมีการเลือกชมรม และในแต่ละคณะก็จะมีการรับน้อง รวมถึงการผูกแขนจากรุ่นพี่และอาจารย์ด้วย คืนนั้นในระหว่างที่เราออนและเพื่อนๆทุกคนได้เข้าคิวกันไปผูกแขน วิทย์เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งในคณะก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรวบรวมเก็บไว้ และในคืนนั้นพวกเราก็อยู่ดูคอนเสิร์ตกันจนดึก จากวันนั้นผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วัน วันนั้นเป็นวันเสาร์ เราอยู่ห้องคนเดียวเนื่องจากออนออกไปเที่ยวกับแฟน ช่วงบ่ายวันนั้นเอง วิทย์เพื่อนในคณะก็โทรมาหาเรา และบอกว่ามีเรื่องประหลาดจะให้ดู เรานัดกันที่ร้านอาหารข้างๆ มหาวิทยาลัย วิทย์เปิดรูปที่ถ่ายรวมในงานคืนนั้นให้เราดู เราตกใจมากๆ เพราะในรูปรวมนั้น มีเราอยู่ข้างๆออน แต่ออนกลับไม่มีหัว มีแค่เพียงไหล่ลงมาเท่านั้น วิทย์บอกว่าเพิ่งมาเปิดดูรูปเมื่อเช้านี้ก็มาสะดุดกับรูปนี้ทันที เลยจะเอามาให้ออนดู แต่โทรติดต่อออนไม่ได้ เลยโทรมาหาเราแทน เรารีบโทรหาออนทันที แต่ก็ไม่มีคนรับสาย และในเย็นวันนั้นเอง เราก็ได้ทราบข่าวว่าออนกับแฟนมอเตอร์ไซค์ล้ม และออนถูกรถพ่วงทับเสียชีวิตทันที ส่วนแฟนออนรอดตายหวุดหวิด เพราะกระเด็นออกนอกถนนไป ผ่านไปหลายเดือน เรื่องนี้ยังฝังใจมาจนถึงทุกวัน เรากลับไปบ้านที่หาดใหญ่ เล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่และยายฟัง และเราก็ต้องขนลุกอีกครั้งกับสิ่งที่พ่อเล่า พ่อเล่าว่า ครั้งหนึ่งสมัยเรายังเด็ก พ่อกับแม่พาเราไปเที่ยวเกาะกำลังจะขึ้นเรือข้ามฝั่ง และเราก็ถามพ่อว่า พ่อทำไมคนที่อยู่บนเรือถึงไม่มีหัวสักคนเลยล่ะ พ่อกับแม่ได้ยินแบบนั้นก็ใจไม่ดี เลยตัดสินใจไม่ขึ้นเรือ และหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าเรือลำนั้นล่มกลางทะเลทำให้ทุกคนเสียชีวิตทั้งหมด แต่เราคงยังเด็กมาก เลยจำเรื่องนั้นไม่ได้ ยายบอกเราว่า คนพวกนี้ชะตาขาดกำลังจะตายโหง เลยไม่มีเงาหัว โบราณว่าไว้ ถ้าเราเห็นคนที่ไม่มีหัว ให้เราหาอะไรไปต่อหัวให้ และเรียกชื่อเขาดังๆ จะเป็นการต่อชีวิตให้เขาตามแต่บุญเก่าที่เขาทำมา